มาดูกันค่ะ ต้นข้าวสาลี ปลูกไว้ให้พี่ฟ่านนะคะทุกคน นางไม่กินค่ะ สรุปคือไม่กิน ไม่สนใจเลย เสียเงินอีกแล้ว เสียเงินฟรีอีกแล้ว เนี่ยค่ะทุกคน ดมดูสิ ปลูกไว้ให้นาง แต่นางไม่กิน ดมกะบ่ดม กินกะบ่กิน มันไม่อร่อยเหรอลูก มันไม่อร่อยใช่ไหม มันไม่หอมใช่ไหม ฟ่าน อย่าเพิ่งไปลูก มานี่ก่อน มาหาแม่ก่อน ฟ่านฟ่าน นั่งลง กลับมา หยุด